นี่มีเรื่องอะไรคะ
มีคนเดินเข้า
มีเรื่องผีมาเล่าค่ะ
อ่านเล่าได้เลยลูก
คือตอนนั้นนะคะหนูไป อบรมใช่ไหมคะที่จังหวัดสงขลา แล้วถึงทีนี้หนูนอนอยู่เขาให้ไปนอนในสวนยางอะค่ะ เป็นจัดกิจกรรมของบริษัทนะคะ แล้วถึงทีนี้หนูนอนใต้โคนยางใช่ไหมคะแล้วก็หนูฝัน
โทรบอกเอสิ
เป็นผีผู้หญิงอะค่ะ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นผีกระเทยหรือเปล่า แต่ว่าใส่เสื้อลายเสือมาค่ะแม่ แล้วคำรามใส่หนูแล้วก็บอกว่าหิวบุญหิวบุญค่ะ
ยังไงต่อลูก หนูรู้ไหมว่าสิ่งที่หนูทำคืออะไร มุสา
เป็นบาปนะ
หนูได้มีเวรมีกรรมแล้วพี่ขอให้หนูตกนรกอย่างมีความสุข
ไม่ใจเย็น สาบเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรรู้ปะไม่ ได้ให้โอวาทแล้วหนึ่ง
แรงมาก
แล้วก็ลงไปอยู่ตอนที่ใส่คิ้วลายเสือ
เมื่อกี้ มันไม่ใช่โอวาทเมื่อกี้มันสาบ